Hello everyone สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .4 เรามาต่อกันเลยนะคะ บทเรียนของนักเรียนจะอยู่ในหน้า 11 นะคะนักเรียนไปดูวิดีโอทบทวนได้นะคะ จากบทที่แล้วเปิดดูทบทวนแล้ววันนี้เรามาเริ่มบทใหม่กันเลยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะประโยคแรกนะคะ What can a parrot do? Can it fly? Can it swim? Can it talk? Can it run? Well, it can fly and it can talk, but it can't swim and it can run. อีกครั้งนะคะนักเรียน What can a parrot do? Can it fly? Can it swim? Can it talk? Can it run? Well, it can fly and it can talk, but it can't swim and it can run. คราวนี้เราก็จะมาดูคำแปลกันนะคะ นักเรียน ไปช้าๆนะคะ What อะไร can สามารถ parrot นกแก้ว ดูทำนะคะ นกแก้ว มันสามารถทำอะไรได้บ้าง Can it fly? มัน fly บิน มันบินได้ไหม Can it swim? มันสามารถว่ายน้ำได้ไหม Can it talk? มันสามารถพูดได้ไหม Can it run? มันสามารถวิ่งได้ไหม Well เอาละ หรือแปลว่าดียอดเยี่ยมก็ได้นะคะ Well แปลว่าดีก็ได้ เอาละก็ได้ เป็นคำอุทานก็ได้นะคะ It can fly มัน เอาละ มันสามารถบินได้ และมันสามารถพูดได้ But it can't swim แต่มันไม่สามารถว่ายน้ำได้ And and ปกติเราจะแปลว่าและ แต่ตอนนี้เราแปลว่าแต่ แต่ it can run แต่มันสามารถวิ่งได้นะคะ นักเรียนก็ไปหัดอ่าน หัดแปลซ้ำๆ ย้ำๆ จนเกิดความชำนาญนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Bye see ya.